ทุกคนรู้จักต้นมะค่าโมงกันไหมคะ จะเป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้ป่า เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ โตปานกลาง แล้วก็ทนน้ำท่วม ทนน้ำ ทนแล้งได้ดีเลย ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะคะ ต้นเล็กนี่ก็ถือเป็นมะค่าโมง ต้นใหญ่นั่นก็จะเป็นมะค่าโมงนะคะ ปลูกสลับกันไปนะคะ บนคันนา กับพวกไม้ป่าอื่นๆ เช่นมะฮอกกานีพยุง หรือว่าจะเป็นไม้แดงนะคะ ก็จะมีการปลูกไว้ ส่วน ไม้ป่าอื่นๆ ก็มีการปลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นไม้ยางนาก็ปลูกอีกคันหนึ่งนะคะ คันนาอีกคันนาหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกันนะคะ นี่เลยต้นมะค่าโมง มะค่าโมงต้นนี้จะปลูกที่หลังนะคะ ปลูกที่หลังเพื่อนเลย อาจจะได้สักประมาณ2ปี3ปีได้ค่ะ ก็มีการตัดกิ่งหรือว่าตัดแต่งไปบ้างนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะค่าโมงอายุ5ปี เราก็จะเพาะนะคะ ตั้งแต่ได้เมล็ดมาเลยนะคะ ได้เมล็ดมาปุ๊บเนี่ยเราก็นำไปเพาะนำไปชำนะคะ จนรากเขางอก พอรากงอกแล้วเราก็นำไปลงถุงดำนะคะ พอลงถุงดำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็รอเขาโต พอรอโตเสร็จปุ๊บเขาแข็งแรงนะคะ แข็งแรงแล้วเราก็นำมาลงปลูกตอนช่วงหน้าฝนเมื่อตอน5ปีที่แล้ว ต้นเขาจะแข็งแรงมากเลยค่ะ ต้นใหญ่ลำต้นแข็งแรง ตอนแรกที่ปลูกเนี่ยลำต้นเขาจะเหมือนกับโค้งๆค่ะ โค้งๆเหมือนจะไม่ค่อยตรงนะคะ เราก็ ยังคิดในใจว่าคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยเอามาปลูกเนี่ยต้นไม่ตรงเลย ไปไปมาๆปุ๊บต้นเขาตรงค่ะทุกคน ก็เป็นเหมือนต้นแต่ไม่ได้ตรงมากนะคะ ก็ตรงๆแบบโค้งๆขึ้นไปแต่เขาก็ตรงนะคะ นี่เขาก็กำลังแตกกิ่งก้านนะคะ แตกกิ่งก้านสาขา ไม่ใช่เป็นไม้พุ่มใหญ่นะคะ แต่ว่าจะเป็นไม้เหมือนกับว่า มีกิ่งก้านลำต้นสูงขึ้นไป แต่จะไม่ใช่เป็นไม้พุ่มใหญ่ๆเหมือนพวกไม้แดงหรือว่าไม้พยุงนะคะ ต้นหนึ่งนะคะที่ปลูกพร้อมกันนะคะ แต่ต้นนี้เขาจะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้นไม่ใหญ่เหมือนต้นเมื่อสักครู่นะคะ ก็ปลูกคันเดียวกันคันนาเดียวกัน แต่เขาก็โตดีนะคะ โตดีสูงชะลูดเลยนะคะ สูงขึ้นไปเหมือนกับว่า ไม้เราก็ปลูก ไม่ถี่เท่าไหร่นะคะ ถ้าปลูกถี่เนี่ย ลำต้นของต้นไม้ป่าเนี่ยเขาจะแข่งกันสูง นี่ก็ปลูกเรียงกันเลยนะคะ ทั้งมะค่าโมงต้นนี้ มะค่าโมงต้นนี้ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน กกใหญ่มาก กกใหญ่แล้วก็ลำต้นเขาก็ สูงนะคะ เปานะคะ อันนี้ก็แผ่กิ่งก้านเหมือนต้นเมื่อสักครู่เลยนะคะ แผ่กิ่งก้านสาขา ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นพยุง ต้นพยุงก็มาปลูกขั้นกลางนะคะ ขั้นกลาง ต้นมะค่าโมง ต้นมะค่าโมงมีหลายต้นนะคะ มีหลายต้นเลย ลำต้นเขาก็ประมาณ 5 ปี อายุ 5 ปีได้ แผ่กิ่งก้านสาขาให้เราได้ ร่มเย็นกันนะคะ